เป็นที่ถกเถียงกันในหมู่พวกเราว่าคุณเคยมาออกเป็นต้นฉบับในรายการ
ครับ
ไม่เคย
นี้หรือไม่
เคยไหมครับ
ไม่เคย
เคยไหมครับ
ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาทำผมเพิ่งมาทำ
โอ้โหหนีง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผมป้าระเบิดควันเก่ง
มีฝั่งพี่แอดมีฝั่งพี่ภูบอกว่าเคยมา
ตกลงคุณเคยมาไหมเป็นต้นฉบับ
เคยไหม คุณบิลลี่เฉลย
เคยมารายการไหม
ไม่เคยมาเป็นต้นฉบับครับ
ไม่เคยมาเป็นต้นฉบับ
โอเคไม่เคยมาเป็นต้นฉบับ
เอาเป็นว่า
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาเพื่อเป็นต้นฉบับแต่เคยมาเยี่ยมเยือนรายการว่างั้น
ใช่ครับ
เคยมาร้องในรายการ
จริงเหรอ
ตอนนั้นมาโปรโมทคอนเสิร์ตการ
การกุศล
ใช
กุศลที่นี่
่
จูงหมาตัวเล็กๆมาไหม
ไม่ได้จูงไม่ได้จูง
ไม่ได้จูงครับไม่ได้จูง
มาพี่ดูบุคลิกเขาเสื้อหนังอย่างนี้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ใช่จูงหมามา
ฮะใครบอกฮะ
พี่บิลลี่ไม่เคยจูงหมาแต่หมาจูงเขาแต่หมาจูงเขา
เดี๋ยวเรานี่
ตกลงนี่เป็นครั้งแรกของต้นฉบับเงาเสียง
ใช่เลยครับครับโห
ใช่ แล้วเพลงเขานะเพลงนี้นะ
ครับ
ผมว่าเพลงนี้โด่งดังมากเป็น30 ปีนะผมว่านะถึงไหม
เพลงนี้แถวเซียงกงเขาจะไม่ได้เลยครับ
ทำไมฮะทำไมฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเอาอะไหล่มาแลกก็ไม่ยอมเอาอะไหล่มาแลกก็ไม่ยอม
รุ่นนี้ไม่ผลิตแล้ว รุ่นนี้ไม่ผลิตแล้ว
อะไรไม่ใช่อะไร
อะไร
บ้าจริงเชียว
โอ้ย
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนี่มึงกล้าเล่นกับบิลลี่
เฮ้ย
เฮ้ยคนนี้
มันเล่นอย่างนี้อ่ะดิ
ผมจะบอกว่าผมเป็นพิธีกรแรกๆนะ กับเขานะกับเขานะในการแชมป์ชิงแชมป์นะ
ด้วยกันเหรอ
โอ้โห
เนี่ยแชมป์ชิงแชมป์
เฮ้ยทำพิธีกรด้วยเหรอ
ทำด้วยครับ
เป็นพิธีกรก่อนเป็นนักร้อง
อ๋อเหรอ
ครับ
ไล่ให้ฟังหน่อยเริ่มจากอะไร
ระหว่างเล่นหนังร้องเพลงพิธีกร ในแบบ
โอ้โหมีในแบบเลยมีในแบบ
อ่ะ อัลไซเมอร์
นายแบบก่อน
เล่นหนังก่อนก็ได้
เล่นหนังก่อนเล่นก่อนก็ได้เราจะความจำของเราสิ
ฮะ เล่นหนัง
ชีวิตเราสิ
ไม่เล่นหนังก่อนแต่ว่าสมัยแรกยังไม่ได้เป็นพระเอกเป็นตัวประกอบ
เฮ้ยเหรอ
เป็นตัวประกอบเลยไม่มีบท
แล้วไม่มีเขียนชื่อด้วย
ไม่มีด้วย
โอ้โห
เคยไหมไปเข้าฉากน้องๆเวลาเป็นตัวประกอบน้อง
มานี่
เมื่อกี้เข้าฉากไปยัง
โอ้ยังครับพี่
ยังครับ
มีเสื้อมาเปลี่ยนไหม
มีครับ
มีครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วเดินกลับมาใหม่
โอ้โห
โอ้บิลลี่คือตัวนั้น
นี่นั่นตัวนี้เนี่ยนั่นชีวิตบิลลี่โอแกนนะ
นี่ไง
แต่ว่าหนังเขาเล่นเขาดังเห็นไหมซึม
ยุคนั้น
ซึมไปหน่อยแล้วมาฉลุย
ฮะ
แล้วคุณเชื่อไหมผมกับบิลลี่นะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อกูไม่เล่ากูไม่เล่า
เดี๋ยวดิถ้าบอกเชื่อพี่ก็ไม่เล่าไงต้อง
ฉลุยฉลุยเขา
จริงป่ะพี่
บิลลี่โอแกนกับเอ็มสุรศักดิ์วงไทย
มีอะไรกัน
ไม่พอฉลุยสองฉลุยสองมึงเชื่อไหมกูเล่นเป็นบิล กูเล่นเป็นบิลลี่ แล้วเพื่อนมาเฮ้ยมึงเปลี่ยนไปเยอะนะป๋อง
อ๋อกลายจากอย่างนี้กลายเป็นอย่างนี้
อีเอ้
ใช่
อ๋อ
ยคิดดูแล้วกัน
โอ
เฮ้ยไม่นะพี่คล้ายๆนะ
้
จริงเหรอโอ้ยนี่โอ้ยนี่ก็เลียเสด็จเลย
จริงๆหน้าตาพี่ละไม้คล้ายบิลลี่มาก จริงฮะ
ชมพู หยุดกินได้แล้วนะเป็นเจ้าไอ้ เฮ้ยนี่ผมมีความสัมพันธ์กับเขาเยอะมากนะ
อ๋อมีความสัมพันธ์ดั้งเดิมตั้งแต่งานยุคก่อนๆ
เป็นพิธีกรก่อนแล้วเขาก็หยุดพิธีกรไปเพราะเขาจะไปออกอัลบั้มเขาไงเป็นนักร้อง
ใช่ครับ
ถึงวันนี้กี่อัลบั้มแล้วครับ
อันใหม่นี่13
อันใหม่ที่13เป็นอัลบั้มใหม่
ครับผม
สไตล์เพลงเป็นไง
บิลลี่เข้มเลย
บิลลี่เข้ม
ย้อนยุค
ย้อนไปแบบสมัย
ออกย้อนยุค
แต่เพลงใหม่นะเพลงใหม่แต่ทำย้อนยุค
นู้นเลย
ชื่ออัลบั้มไหมครับมีชื่ออัลบั้มไหมครับชื่ออะไรครับ
มีครับ ร็อกโรงเรียนเก่า ร็อกโรงเรียนเก่า
นี่โอสกูเว้ย
โอสกู
โอสกู
โรงเรียนเก่าโรงเรียนเก่าฟังปั๊บรู้สึกย้อนยุคเลย
ย้อนยุคทันทีเลย
ไปหาฟังได้ตามระบบโซเชียล
ตามระบบ
มีครบทุกเพลงแล้ว
มีครบหมด
อ้าว
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน